เพราะว่าคุยกับคนนั้นของแพงหมดเลย ผมกระทบฮะเพราะว่าผมเพิ่งมาชอบตอนหลังตอนก่อนที่ยาย่าจะโพสต์เอ้ยหลังยาย่าโพสต์ ซื้อไม่ได้ตอนนี้
เพราะอะไร
แพงหมดเลย
แพงไปเยอะไหม
โอ้โหทะลุเพดานพอๆกับค่าตัวเลย โอ้ครับ สบายดีครับ
ไม่ต้องตีใหญ่ของพี่มากนะ
ครับพี่ก็คือ
แต่ต้องยิ้มแล้วน่ะ
ผมก็ช่วงโควิดก็พักผ่อนครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็เอ่อ รอตอนนี้ครับรอละครอย่างเดียว
มีอะไรทำไหม
ผมช่วงโควิดตำส้มตำฮะแต่กินไม่ได้ก็เลยหยุดไว้ก่อนฮะก็เลยตอนนี้เปลี่ยนมาปลูกต้นไม้ฮะ
เออ
เออ
ได้มาได้มา
เป็นเทรนเหรอ
เหมือนมือผมจะดีเหมือนเข้ากับต้นไม้
ต้องปรึกษายายาไหมเขาสายต้นไม้
ไม่เอาครับเพราะว่าคุยกับคนนั้นของแพงหมดเลย
อะไรยังไงเราเราไหม
ครับ
มีไปแซวในกองมั้ย
ผมกระทบฮะเพราะว่าผมเพิ่งมาชอบตอนหลังตอนก่อนที่ยาย่าจะโพสต์เอ้ยหลังยาย่าโพสต์ ซื้อไม่ได้ตอนนี้
เพราะอะไร
แพงหมดเลย
แพงไปเยอะไหม
โอ้โหทะลุเพดานพอๆกับค่าตัวเลย
อ้าวแล้วตอนวันวัน วัน meeting ได้คุยกับยาย่าเรื่องต้นไม้ไหมว่าแบบ
บอกผมบอกผมบอกย่าไม่ต้องโพสต์นะต้นไม้อ่ะพี่ซื้อไม่ไหวแล้วเขาก็บอกไม่เกี่ยวพี่โอไม่เกี่ยว ผมบอกเกี่ยวตอนนี้ คือเดือดร้อนไปกระทบหมดเลย
แล้วไอ้ไอ้ต้นที่พ่อจะปลูกมันต้นอะไร
ตอนแรกอะคืออยากจะได้ต้นที่พวกยาย่าเขาโพสต์ตอนหลังผมก็เลยเปลี่ยนตอนนี้เล่นภูด่าง ห้าบาท
ผู้ด่าผู้ด่านี่คือเก็บตามตามห้องน้ำหรือยังไง มันตัดจากไหน
ก็คือตอนนี้เขาฮิตไปด่างๆใช่ไหมพี่ผมว่าเอ้ยภูด่างก็ถูก พอถามสิบห้าบาทเอาเลย
แต่เราเป็นมาริโอนะมันดูแบบว่าไม่เข้ากับเราหรือเปล่า
ก็ ครับก็ได้พี่มันก็ต้นไม้เหมือนกัน
คิดว่าผู้ด่าจะราคาขึ้นเท่าไหร่
ตอนนี้ผมพยายามบิวอยู่แต่ก็ยังไม่ขึ้นเลย
ได้สิบหกบาทยัง
ผมจะเริ่มถ่ายคู่กับผู้ด่างแล้ว
ปลูกชนิดเดียวปลูกชนิดอื่นด้วยไหม
ครับ
มีชนิดอื่นด้วยไหม
มีครับมีครับ หลายต้นอยู่ฮะ
มีหลายต้น
ปลูกจริงๆใช่ไหม
ปลูกจริงๆไป ไปดูในโอ้ละลาได้ฮะ
ห้านาที
ในโอ้ละลามีเลย
เออ
ว่าถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านได้ไปเจรจากับยาย่าแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ก็วอนนะครับขอร้อง
ว่าเป็นปากเสียงให้แล้ว
แล้วก็ขอส่งเมสเสจนี้ไปให้ย่าว่าอย่าโพสเลยครับแพง ครับ
อ่ะความรักเราเราเป็นยังไงบ้างอ่ะหลายคู่เขาแบบลุ่มลุ่มดันดอนคู่เราเป็นไงบ้าง
พี่แค่ต้องการว่ายังดีอยู่จบ
happy ครับ
เออ happy แค่ไหน happy แค่ไหน
happy ดีครับพี่
ไม่มีอะไรตื่นเต้น
ไม่มีฮะ
เออ
ครับผม
เออ
ขอบคุณครับ
เหนื่อย
ก็เอาสักต้นหนึ่งยกไป